ยี่สิบสี่ ราย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่องโมโนมาเทนสองที่วีซาซี่นั่นเอง วันนี้ผมก็จะมาบอก Main Cube ในปี สองพันยี่สิบสี่ ของผมนะครับ จะมีลูกอะไรบ้าง ไปดูกันครับ เอาละครับผมเรามาดูที่ลูกแรกกันเลยนะครับผมลูกแรกก็เป็นสองสองนั่นเอง ผมใช้เป็นแกนสองหนึ่ง M Leaf ยู วี Coated ลูกนี้ก็เป็นสองสองที่ดีมากๆสำหรับผมเลยนะครับผม ผมก็เลยไม่เปลี่ยนเลย และอีกเหตุผลก็คือ
ไม่มีตังค์นั่นแหละครับผม
โอเคฮะ ก็ลูกนี้มันค่อนข้างที่จะบิดได้ smooth มากๆ แต่ข้อเสียคือแม่เหล็กมันเกินขนาดไปหน่อยอ่ะ อืม ไม่ค่อยชอบ นี่แหละครับ ข้อเสียหลักๆเลย แต่โดยรวมก็ถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็
มันเป็น ยู วี Coated ครับผมชอบเลย
เอาละครับผม ก็ไปดูอีเวนต์ถัดไปกันเลย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมบอก ผมลืมบอกว่า ผมเล่นได้ประมาณเฉลี่ย สี่หรือห้าวินะครับผม ก็มีหลุด หก วิบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่จะหลุดไปสิบเลย <laughs> โอเค ไปอีเวนต์ถัดไปจริงๆแล้ว ไป เอาละครับ มาที่สามคูณสามนะครับผม ผมใช้เป็นอ่าแกนสิบสอง Maglev นะครับผม ยู วี Coated ทั้งสองลูกเลย ก็เป็นสามคูณสามของแกนที่บอกได้เลยว่าคนใช้เยอะมากๆ cuber ระดับโลกก็ใช้กัน World Record ก็ใช้กันด้วยนะครับผม เป็นลูกที่ผมชอบมากๆ มัน feeling ค่อนข้างที่จะดีเลย มันนุ่มบิด smooth บิดได้ไว บิดได้ดี แล้วก็ลื่นด้วยครับผม แต่ปัจจุบันคือน้ำยาบนรูบิกที่ผมหยอดไปมันแห้งไปหมดแล้ว ผมขี้เกียจหยอดนะครับผม ก็เลยไม่หยอด ผมใช้เป็นลูกใหม่แข่งเลยดีกว่า ผมใช้ลูกเก่าเป็นลูกวอร์มนะครับผม เยี่ยมเลย และผมเล่นได้ประมาณ สิบห้า วิแล้วก็ต่ำกว่า สิบห้า วิบ้างนิดหน่อยนะครับผม โอเคครับ เราไปดูอีเวนต์ถัดไปกันเลย อีเวนต์ถัดไปเป็นอีเวนต์ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบในระดับหนึ่งเลยก็คือสามคูณสามแต่ใช้มือข้างเดียวนะครับผม ก็ผมใช้เป็นแกนสิบสอง Maglev รุ่นเก่านั่นครับผม มันบิดได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็คอล็อกด้วยนะครับผม ก็เลยใช้บิดเลย ผมเล่นได้ประมาณ สามสิบ วิต้นๆนะครับผม แล้วก็ต่ำกว่า สามสิบ วิบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผม โอเคครับ เราไปดูรูปถัดไปกันเลย โอเคครับ เรามาเริ่มอีเวนต์ถัดไปกันเลย อีเวนต์นี้มีชื่อว่าพีระมิดนั่นเองนะครับผม เป็นอีเวนต์ที่ผมพูดเลยเลยว่า
ผมเกลียดมันมากๆครับ
โอเค อีเวนต์นี้ก็มันคือพีระมิดนั่นเอง ผมใช้เป็นรุ่นแกนพีระมิด Enhanced Frosted นะครับผม มันบิดได้ค่อนข้างที่จะดี นุ่มลื่นแล้วก็ smooth ด้วยนะครับผม แต่ผมไม่ค่อยชอบ พีระมิงสักเท่าไหร่เพราะว่ารูปทรงมันบิดค่อนข้างยากไม่ค่อยเหมาะมือผมสักเท่าไหร่ โอเค ไปดูอีเวนต์ถัดไปกัน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมบอก ผมเล่นได้ประมาณสิบวินะครับผมสิบวิบ้างก็ยังมีนะครับผม โอเค ไปดูอีเวนต์ถัดไปจริงๆละ อีเวนต์ถัดไปเป็น Cube นะครับผม ก็เป็นอีเวนต์ที่ใหม่ล่าสุดของผมเลย ก็ผมเพิ่งฝึกเล่นมาได้ประมาณหนึ่งเดือนเอง แล้วก็ลงแข่งมาละ มาแล้วถึงสองอานะครับผม ก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะครับผม ลูกบิดก็คือแกน Skill M นะครับผมรุ่น Enhanced Frosted นั่นเอง เป็นลูกที่บิดได้ smooth มากๆเลยนะครับผม ก็เป็น skill ที่ดีมากๆสำหรับผมเลยนะครับผม มันบิดได้ค่อนข้างที่จะ smooth ลื่นดี แล้วก็มีแม่เหล็กด้วยครับผม แต่บางคนที่แบบว่าอาจจะบิดแรงเกินไปชิ้นขอบตรงนี้มันหัก ก็อย่าบิดแรงเกินไปนะครับ
ด้วยความหวังดีจากช่องซาซี่นั่นเอง
ผมเล่นได้ประมาณสิบห้าวิอะครับผม ก็มีสิบสี่วิสิบสามวิปนมาบ้างนะครับผม โอเคครับ เราไปดูอีเวนต์ถัดไปกันเลย เอาละครับ อีเวนต์ถัดไปนั่นก็คือ สี่คูณสี่นั่นเอง ผมใช้เป็น วาย เจ เอ็ม จี ซี สี่คูณสี่ นะครับผม ก็เป็น สี่คูณสี่ ที่ดีมากๆสำหรับผมนะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะ feeling ดูแข็งๆไปหน่อย แต่สำหรับผมคือดีมากๆเลยนะครับผม มันบิดได้ค่อนข้างดี cutting ก็ดี ปั่นได้ค่อนข้างที่จะดีเลยครับผม แล้วก็ลื่นด้วยนะครับผม แต่แนะนำว่าให้ขันออกแล้วก็ใส่น้ำยานะครับผม โดย สี่คูณสี่ ผมเล่นได้ประมาณนึกแบบหนึ่งนาทีสี่สิบวินะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็มีหนึ่งนาทีครึ่งบ้าง หนึ่งนาทียี่สิบวิบ้าง เอาล่ะครับ เราไปดูอีเวนต์ถัดไปกันเลย เอาล่ะครับ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหม่ของผมเลยนะครับ ใหม่กว่า Skewb อีก นั่นก็คือ ห้าคูณห้า นั่นเอง ผมใช้เป็น วาย เจ เอ็ม จี ซี ห้าคูณห้า นะครับผม ก็ลูกนี้ถือว่าดีมากๆ แต่ตอนแกะกล่องคือ feeling มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ผม ผมก็เลยไปใส่น้ำยา มันก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับผม feeling ตอนที่แกะออกมาจากกล่องคือมันจะหนืดๆนะครับ แนะนำให้ใส่น้ำยาเร็วนะครับผม มันถึงจะดีขึ้นนะฮะ
บีบแขนเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเพื่อ
ก็บิดได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม แล้วก็ผมแทบจะไม่ป๊อปเลยลูกเนี้ย ดีมากๆเลยนะครับผม ส่วนเวลาที่ผมเล่นได้เนี่ย ผมยังไม่รู้ผมเพราะว่าผมเพิ่งจะเล่นเป็นนะครับผม ยังไม่ได้เคยยังไม่ค่อยจับเวลาเล่นอ่ะ ก็สำหรับลูกนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม เอาละเราไปรวมรูบิกกันเลย เอาละครับ นี่คือการบอก Main Cube ของผมทั้งหมดในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีกลางปีหรือไม่ก็ปลายปีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายเย่